ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับ
ศึกของเมืองไทยให้แฟนบอลสงขลาและชาวใต้ได้ดูวัวชนแดนใต้สงขลายูไนเต็ดเปิดศึกปะทะเพชรบุญยมณีรองประธานสโมสรนวพลบุญยมณีผู้อำนวยการสโมสรห้ามผ่านประตูไปชมไปเชียร์กันให้เต็มสนามเพราะ
ณเวทีประดิษฐานเบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์ขอค่ะ ศึกษาสงขลากล่าวคำถวายราชสดุดี
ขอเดชะ ฝ่าละอองธุลีพระบาทปกเกล้าชาวไทยต่างชื่นชมสมนัตเป็นที่ยิ่ง ที่ใต้ฝ่าศึกษา และบุคลากรวิทยาลัยอาชีวศึกษาสงขลาเฉลิมพระชนมพรรษา ในใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาทได้เวียนมามหามงคลวโรกาส ที่ใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท เปี่ยมด้วยพระเมตตา กรุณา นับเป็นพระมหากรุณาธิคุณ โครงการศิลปาชีพเป็นอาทิ เป็นผลจากพระปีทรงประทับอยู่ในดวงใจของปวงชนชาวไทยทุกหมู่เหล่า
นะ
ขอน้อมเกล้าน้อมกระหม่อม
ขอน้อมเกล้าน้อมกระหม่อม
ถวายพระพรชัยมงคล
ถวายพระพรชัยมงคล
ด้วยความจงรักภักดี
ด้วยความจงรักภักดี
ขออาราธนาพระคุณพระศรีรัตนตรัย
ทรงพระเจริญ
สิริสวัสดิ์นิรัติสัย
สิริจตุรพิธพรชัย
พระเกียรติคุณแผ่ไพศาล
เย็นศิราเพราะพระบริบาลขอ บันดาล ข้าประสงค์ใด ไว้ชัย ชัยโย ขอเดชะองค์พระประมุขภูมิพล องค์พระสยมบรมราชันขวัญลา ขอเดชะองค์ทรง